สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ สาย Honda นะครับ NSR ตากลมนะครับ ใครที่ชอบแนวซิ่งต้องบอกว่าคันนี้สุดมากๆนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0634255989 นะครับ ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ หรือจะทาง เพจ Facebook เพจรถนางฟ้านะครับครับกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆนะครับ ทรงสวยมากๆนะครับ NSR ตากลมคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นทรงซิ่งนะครับ ทรงซิ่ง ทำออกมาได้แบบสวยงามสวยงามนะ แล้วก็ลงตัวมากๆครับ <coughs> คันนี้เอกสารมีเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ ในเล่มเขียวนี่เจ้าของมือเดียวเลยฮะ เจ้าของมือเดียวเลย แต่ว่าภาษีขาดเกินนะฮะ มาดูรายละเอียดงานสีก็คือรถจัดสภาพมาแล้วทั้งคันนะฮะ งานสีนี่สวยๆเงาๆเลยนะครับ ชุดสีนี่มันเป็นทรงซิ่งนะฮะล้อซี่ลวด ชุดสีก็จะมีประมาณนี้นะฮะ มันจะไม่มีอกนะครับ เพราะว่า ส่วนมากทรงซิ่งจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ชุดสีความสวยความงามผมให้ไปสัก 80% นะฮะ สวยๆเงาๆเลย แต่ก็พอมีตำหนิบ้างนะฮะ เนี่ยประจำเลยนะฮะ ตรงนี้มันชอบหักนะฮะ ชอบแตกนะครับ สาย NSR ถ้าไม่อยากให้ตรงนี้แตกก็คือต้องไปลองยางรองเบาะนะฮะ ลองให้มันสูงๆ ถ้าเกิดยางรองเบาะมันเสื่อมหรือว่าเราไม่ได้ลองเวลาเรานั่งปุ๊บมันจะไปกดนะฮะ ทุกรุ่นเลยนะ ชอบร้าวตรงนี้นะ NSR นะฮะ อันนี้ตรงหางตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะฮะ นอกนั้นก็สวยงามนะฮะ เงาๆเลยนะครับ จะมีด้านท้ายหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ย รอยนิดหน่อย สวยงามนะครับ ลงตัวนะครับ นี่นะ บังโคลนเหลืองนะฮะยอดนิยม ชุดหน้าเป็นชุดหน้าเล็กนะฮะ ชุดหน้าเล็กเป็นของ ตระกูลโซนิกโนวา นะครับ ชุดหน้าเล็ก นี่นะฮะ น็อตแผงคอสวยมากเลย ก็จะมีประกับแต่งนะครับ เปิดไฟก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ไฟต่ำไฟสูงก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ต่อมาแค่นั้นนะครับ หน้าไมล์นี่ใช้ได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ว่าง นะครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้นะฮะ มองเห็นหรือเปล่า นะ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ เกจความร้อนใช้ได้ เกจน้ำมันใช้ได้นะวัดรอบขึ้น ไมล์ความเร็วใช้ได้นะฮะก็คือหน้าไมล์นี่ ใส่มาให้ใช้ได้หมดเลยนะครับ ประกับแต่งนะครับของ KXL นะครับ แล้วก็ปั๊มลอยฐานดำนะยอดนิยมนะครับ ก็มีไล่น็อตเลดมาก็เยอะพอสมควรนะฮะ เช่นแกนล้อนะฮะน็อตยึดจานปั๊มเบรกไป110นะฮะ เนี่ยจานเหมือนของ LS เลยนะครับ ล้อสีเขียวนี่เสื้อเงาๆเลยเหมือนเพิ่งขึ้นใหม่ นะครับเป็นล้อคอมดาวนะสีเขียว ขอบ17 18นะครับยาง IRC นะครับ ข้างหน้าทั้งหลังเลยหน้าลายตรงข้างหลังก็ลายแม็กซิ่ง นะครับแล้วก็หม้อน้ำมิเนียมตรงรุ่นนะครับ มาดูเรื่องเครื่องนะครับ คันนี้ผสมถังนะคันนี้ผสมถังคาบูเบลเลอร์เลยนะฮะ ลีด V2 หรือ V3 ไม่แน่ใจนะคาบูเบลเลอร์เลยคาบู38นะฮะ แล้วก็ปั๊มน้ำไฟฟ้าก็คือมาซิ่งเต็มตัวเลยนะฮะ ปั๊มน้ำไฟฟ้า 2 ทีผสมถังนะครับ เครื่องแน่นๆเงียบๆเลยเครื่องแน่นมากแล้วก็เงียบมากแล้วก็ท่อเลสของ FRC นะค่ายนี้สาย NSR นะวิ่งดีมากเลยแล้วก็เสียงดีมากนะครับ ส่วนพักเท้าก็ใส่เป็นพักเท้าเดิมนะฮะมันจะได้ไม่หมอบมากถ้าเป็นเกียร์โยงเนี่ยมันจะ เยื้องมาข้างหลังเยอะนะครับถ้าไปทริปไกลๆนี่เมื่อยขา นี่พักเท้าเดิมทำเป็นแบบดัมนะครับโชคหลังแกสซี่นะครับปรับ rebound ปรับสูงต่ำได้นะครับ อาร์มิเนียมตรงรุ่นนะครับดุมหลังดัมแดดนะครับ ดัมแดดยอดนิยมนะครับมันเบานะครับแล้วก็หาสเตอร์ง่าย นะฮะแล้วก็ยางหลังใหม่ๆเลยนะครับ ป้ายทะเบียนมี โซ่สเตอร์ ของ DKT นะสเตอร์มิเนียม โซ่สีเขียวนี่ของอะไร RK หรือเปล่านะ สวยงามแล้วก็ขายเกียร์แต่งนะครับ สวยสะอาดนะครับใครที่กำลังมองหา NSR ตากลมนะ น็อตเลสก็เยอะนะทั้งน็อตยึดสเตอร์แกนล้อนะครับแล้วก็พวกยึดสีอะไรเงี้ยใส่มาเป็นน็อตเลสนะ เนี่ย หลายตังอยู่ฮะ อันนี้ระบบวาล์ว ยังใช้เป็นระบบวาล์วเดิมนะ ตอนแรกที่ผมได้มาเหมือนวาล์วมันเสียนะผมก็เลยเปลี่ยนกล่องวาล์วใหม่แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์วาล์วเป็นรอบจัดนะนี่วาล์วก็ทำงานปกตินะครับ ครับ ฟังเสียงกันดีกว่า วาล์วทำงานปกตินะฮะเครื่องแน่นๆเงียบๆไม่มีดังไม่มีหอนเลยฮะ เนี่ยคาบูเบลเลอร์ฮะวิ่งกระจายนะฮะ ระบบไฟก็ไฟหน้าไฟท้ายครับไฟต่ำไฟสูง นะ เนี่ยวัดรอบใช้ได้นะครับ ความร้อนปกตินะครับปั๊มน้ำไฟฟ้า เนี่ยไฟหน้าไฟท้าย จัดจ้านมากนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ NSR ตากลมนะครับเสียงดังมากเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะด่าเอานะครับ ดับเครื่องก่อน โอเคนะเสียงดังนะเสียงดังครับเกรงใจ ข้างบ้านเขานะ มาฟังราคาดีกว่าเนี่ย อะไรแต่งเยอะมากเลยฮะแล้วก็ ผมว่าคุ้มมากเลยราคาไม่สูงมากนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 26,900 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 26,900 บาทนะครับ NSR ตากลมนะครับเอกสารมีเล่มชุดโอนครบเลยนะครับ เอาไปซิ่งได้เลยนะครับ เครื่องแน่นมากเลยครับเพราะเวลาเรายันคันสตาร์ทนี่ดีดปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะแล้วก็ไม่มีดังไม่มีหอนนะโมมาเรียบร้อยนะครับสตาร์ทติดง่ายเช้าปึ้งเดียวติดเลยนะ อะไรแต่งคุ้มฮะท่อเลส FRC นี่สาย NSR นี่วิ่งดีมากนะครับ ชุดล้อ 17 18 ยาง ใหม่นะครับยาง IRC ปั๊มน้ำไฟฟ้าโช้คหลังอาร์มดุมโอ้ชุดหน้าเยอะครับอะไรแต่งเยอะนะครับ ที่เกินๆมานี่ก็หลายตังค์นะครับ นะฮะสวยนะครับสวย ชุดสายไฟยังเป็นชุดสายไฟเดิมอยู่นะกล่องไฟเดิมนะครับ ถ้าจะไปใส่ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรก็ได้นะครับแต่ผมว่าทรงนี้ส่วนมาก เขาจะไม่ค่อยใส่กันแล้วฮะ ตรงนี้ก็เอาไปขี่ เอาไปซัดเล่นนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ NSR ตากลมนะครับวิ่งดีมากๆเลยนะครับเราไปชมคลิปการขับขี่กันเลยนะไปชมกันเลย
โอ้วิ่งดีมากเลยฮะ ดึงแรงมากๆเลย รถเยอะนะ
นะครับที่ผมไปลองวิ่งดูก็โอ้โหสุดยอดครับเปิดคันเร่งมานี่ดึงกระจายเลยนะฮะ ว่าเปิดโลกเปลี่ยนจริงๆฮะ วิ่งดีฮะไม่มีปัญหาคันนี้ ผมลองขี่ดูแล้วรถค่อนข้างเบานะฮะบิดติดมือมากๆเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาครับเบอร์ 0634255989 นะครับทักไลน์มาเบอร์นี้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งก็แล้วแต่ ระยะทางและแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ NSR ตากลมนะครับ 26,900 บาทนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับ ฝนมาแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ